ถ้าถามว่าย่านไหนสะท้อนความเป็นตัวตนของผมได้มากที่สุดเนี่ย ก็ต้องทองหล่อครับ ผมมองว่าทองหล่อเนี่ยเป็นย่านที่ทันสมัย มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ซ้ำ แล้วก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งมันสะท้อนความเป็นตัวตนของผมที่ต้องรับหน้าที่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง นักร้อง นักดนตรี นักธุรกิจ ด้วย character ของย่านนี้ที่มีความหลากหลาย ตอบโจทย์ชีวิตผมในหลาย ๆ ด้านมาก ๆ อย่างตอนเช้าเนี่ยผมก็จะหามุมสงบสงบจิบกาแฟ ทานอาหารเช้าออร์แกนิกในมุมบรรยากาศแบบสวน อย่างในตอนกลางวันเนี่ยผมก็สามารถนัดคุยงานใน co-working space หรือ community mall และยังสามารถไปหา inspiration ต่างๆ ในการเสพงานศิลปะจากแกลเลอรี่หรือสตูดิโอได้อีกด้วย ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็สามารถ hang out กับเพื่อนได้ ฟังดนตรีสดๆ ในย่านทองหล่อ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นย่านที่มีสถานที่บันเทิงมากมาย และยังมีบาร์ลับๆ แนว Speak Easy เก๋ๆอีกด้วย นี่คือไลฟ์สไตล์ในแบบของผมครับ มาใช้ชีวิตในแบบสไตล์ที่เป็นคุณด้วยกันที่นี่นะครับ